สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับช่องสุดใจพากินพาเลาะ แม่สิพามากินหมากข้าวโพดสาลีค่ะพี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียวเลยค่ะนี่ ที่ที่ ไม่ได้ปลูกเองนะจ๊ะนี่ เพื่อนเอามาขายให้ สาลีข้าวเหนียวค่ะ หวานค่ะ หวานเหนียวแซ่บ ของเจ้านี้แซ่บเลยค่ะพี่น้อง ถี่ทุกฟักเลยค่ะพี่น้อง น่ากินมาก มากินนำกันด้วยจ้ะ ทั้งเหนียวทั้งหวานค่ะ เหนียวหวานมากค่ะพี่น้องแซ่บ ที่ที่พี่น้องค่ะ พี่น้องว่าน่ากินบ่คะพ่อนะ มาเด้อค่ะมากินนำกัน คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะพี่น้องก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะให้คลิปต่อไปซองน้อยๆของสุดใจพากินพาเลาะเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ